ยังอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน หรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้บ่าวสาลีกับบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยพาพี่พ่อน้องมายามปลาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสาลีได้ใส่รอบหรือว่าใส่อิงอิงงูเนาะพี่น้อง ไว้มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็พาพี่พ่อน้องมาชมกันได้พี่น้องว่ามันสิได้หรือบ่ ไปกันได้พี่น้อง ไปกันได้พี่น้อง หมอจะมีอยู่ถึกบ่วะ โอ้โห โอ้โห เปิดกันได้พี่น้องเอามันสิถึกบ่ อ่าเจ
ใช้อันเดียวบ่
เออ เจ้าเป็นปลายังสดาเจ้าว่า สดาว่าเป็นปลายัง
ปลาสวาย
สดาว่าเป็นปลาสวายเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันเลย
ว้าว
ปลาเต้อพี่น้อง
ว้าว
ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่ ใกล้ให้มันใกล้ ว่าสดาเจ้าทายบ่ถึงสดาว่าเป็นปลาสวาย
ได้สองตัวบ่
ได้สองตัวเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็สีน้อยแน่คุณน่ะเอิ้นปลายังสดาจาน ปลากระปลาตะเพียนบ่
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะพี่น้อง เพียนไงพี่น้องเลยได้ประมาณอยู่
หาโลสิบโล
ห้าโลพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่หาโล
ตอนแรกคิดว่าว่าจะดีก็ว่าจะได้ปลาสวายพี่น้องเลย
กันยานมันเหีย
เป็นเทิงที่ว่า
นั่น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  เอาเอาเอาขึ้นเบิดอีงงขึ้นไปยัง
นี่พี่น้อง อืมตัวใหญ่พี่น้องเลยเอามาสดาขึ้นมา
โอ้โอ้มือกล่องไปบ่ได้ ดึงแน่
เอาดึงเลยเอามือ เอา เอาพี่น้องนี่
ตัวนั้นคือบ่ลงไปเอาก่อน
นี่ปลาใหญ่พี่น้อง
ว้าว
พี่น้องเลย พี่น้อง
ตัวบักใหญ่
น้ำพี่น้องเลย ใส่
ยับมาคือเครื่องพี่จนมันดีดไปนะ
สดาเผาไว้ด้วยสดาด้วย
ปลาใหญ่พี่น้อง เห็ดยังกินดีเนาะตัวใหญ่ปะเนี่ย ยังอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ตัวที่สองพี่น้องเลย ตัวนี้ก็สิบนใหญ่ปานใดพี่น้อง ขอลาพี่และน้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเลย อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งนะพี่น้องเนาะ ติดตามผลคลิปนะพี่น้องเด้อ อ่าผิดพลาด <coughs> ยามแดงๆพี่น้องเลยมื้อนี้ก็คือฝนสิตกพี่น้องเลย อ่านี่ก็กลับเข้ามาลัด
ไปพบ
ไปพบไปพ้อกันในคลิป อี พี ต่อไปเนาะพี่น้อง อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องกด กระดิ่งไว้พี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้อัปเดตข่าวข่าวสารต่อไปเนาะพี่น้อง <laughs> คืออ่าเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ
หนาวแห้ง
วันนี้ก็ หนาวพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ลมพัดไง หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย สำหรับวันนี้กับบาสดีกับข่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องเอ้ย